นะพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหายหน้าหายตาไป โดน
อุ้ยฮ้อน
หนูขอ
เสียงหยัง
มา อ้อมน้องงัวแซ่บๆใส่ผักที่เลิศ ใส่ผักขาด รวมผักรวมผักตำเครื่องดีๆครับผมคิดอยาก
พี่น้องจ้ะ ถึงมาสู่เมียกินก็น่าติ
นี่ปะ ไปเที่ยวมากกับเบอร์ซื้อขนมมาฝากกูสั่ง ป้าเขาขึ้นเหนียวเดี๋ยวนะ
มันหยังไง
ตี แก้วปลาแดกพี่น้องแก้วบอง
ซื้อ เพิ่นซื้อ ได้เงินมา1,000สั่นพี่น้องเหลือเงินมาฮอดข่อย800บ่ฮอด
ค่ารถเนี่ย
800ดีซ้ำ
ค่ารถให้ติปผู้สาว
คือนี่อีก
ให้ติปผู้สาว รถ แดงเลย
ไปกินข้าวนั่ง
ว้าว ลูกสาวเหรอน้อง
หอมแก้มพ่อแล้วบ่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หอมพ่อแล้วบ่
ฮ้อนฮ้อน
คิดฮอดบ่ คิดฮอดพ่อบ่ สิบอกป้าๆน้าๆได้ไหมคิดฮอดพ่อบ่ อุ้ยพอแล้ว คิดฮอดเขาบ่
แม่ตีอยู่บ่
บ่ตี
เป่าก็อุ้ยเดี๋ยวแม่เป่าให้
มันแห้ง
มันฮ้อนมันฮ้อนหนึ่งไม้ เอาไป ไปกับแม่ไป
เป่าเป่าเป่า
ไปบ้านลูกไปบ้านลูก
ไปวัดกระต่ายแม่แม่มึงดู
ไปบ้านการ์ตูนเด้อ บ้านกระต่ายไม่แม่มึง
อุ้ยกินคำน้อยๆ
เฮ้ยกินครับเดี๋ยวหน่อยติดคอเด้อ
ปากกาแม่เด้หัน
เออกับเพิ่นมือดีอยู่
เอ๊ะ
ขอบคุณครับ
กินลาบมั่วเลย
รักมากเลย
เอ็มเลย
เอาปากกาแม่ไปไว้ดีๆเร็วๆ
จะบ่รับดอก ผมย่านผี กับพ่อมา
สมัยเป็นคนยันผีอยู่แล้ว หนักบ่ล่ะงาน
นะ มันก็ธรรมดาแหละเนาะ มันบ่ได้อยู่ใน ห้องแอร์ <laughs> ตากแดดเหมือนมือดอก ขอมหนาเอา มัดเหล็ก มัดเหล็ก เอาตีแบบกลายเป็นตีแบบ เอ้ปูน ก่ออิฐบ่ได้ก่อดอกก่อบ่เป็น ขนปูนขนหยังให้เบิ่ง หมดนึงนั่งหือ
พ่อนี่มันไม้เลยอ่ะ
ผักลูก
ผักอะไรอ่ะ
ผัก
ตักน้ำมากินนะ
เหยียบโต๊ะดังร้าน
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
หิวคู่ปูนไปแล้ว เดี๋ยวมันตายเนาะนี่เนาะ
แบกปูนนำเขาไหวอยู่บ่
ก็แบกเอาเนาะ ขนอิฐขนหยังให้เขาเจ้า
ไหนพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดดิ ขอบคุณค่ะ คนเก่ง
เอาของมาให้
จกเอารถ มันฮ้อนมันละ นั่นแล้ว เอายากอยู่บ่
โว้ย
ตีกันอยู่บ่
บ่ว่าแล้ว
พ่อเนี่ย พ่อ
จกถุงบ่
พ่อยังทำนี้อยู่สิพ่อ
รับปริญญารับไงนะ
มาเหอะ
รับยังไงมาบอกพ่อสิทำให้พ่อดูสิ
มาพูด
เดี๋ยวพ่อทำพวงมาลัยให้ เอาแบงค์20จำให้ เปิดประตูเปิดนี่จะไปเคาะ เดี๋ยวกระจก หลุด เดี๋ยวกระจกหลุดเนี่ยกระจกหลุดไม่มีตังค์เลย
แน่
สั่งใหม่เลยนะ
มันมีเงินเฮ็ดใหม่เด้หั่น
เปิดออกดิหนูเปิดเป็นอยู่
เขาก็ฮ้อน
ลืมสดน้ำ ออกมานั่นไง เมียข่อยว่าย่านขี่ขโมย เมื่อคืนเพิ่นก็ไปนอนบ้านยา มาเฮาดูซั่น
แม่เอาอีก
เพิ่นคิดฮอดผัวอยู่นั่นล่ะนะ
พ่อ ไม่คะพ่อใหญ่จัง
ขาพ่อใหญ่เนาะ
ขาพ่อยาวเหรอ
จ้า พ่อคนรูปหล่อสูงโปร่ง
พ่อมีตาพ่อแดงจังอ่ะ
สบู่เข้าตา
จ้ะ อีกหนึ่งยังไม่ได้ อีกหนึ่งยังไม่ได้อันนี้เลยเหรอ
อะไร
อีกหนึ่งยังไม่ได้อันนี้เลยเหรอ
อะไร พูดอะไร
อีกหนึ่งยังไม่แดงเลยเหรอ
อีกข้างยังไม่แดงเหรอ
เว้าบ่เป็น
มันเข้าข้างเดียว
เว้ากลับกันไป เพิ่นว่าแม่แม่หนูไปโรงเรียนน่ะเพิ่นว่าสิว่าเพิ่นเผลอหลับหนูหลับเผลอไปเลยแม่ เพิ่นว่าหยังน้อมื้อ เพิ่นเว้านี่ ฮู้จักคือผู้ใหญ่นี่เด้นี่
ปิดประตู เน่มานี่ บ่ได้บักไก่สามันเด้ ใช่พ่อ
ถุงน่องมัน
เขาเอิ้นถุงน่องบ่ บักไก่สาก็เจ้าก็ไว้ นั่นล่ะเนาะ
เขาเอิ้นผ้าอ้อม
ไปใส่ลูกไป ทำอะไรลูก ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยพ่อตกใจหายไปเลย เสียบตัวละแม่สดน้ำ เอาอย่างอีก
เอาบุกจึก
เอาบักพริก อย่าเข้าไปเปิดพัดลมในห้องนะเนี่ย
บานาน่า
จ้า
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายเลยบ่
พ่อหนูมาแล้วบอกป้าป้านะ
พ่อหนูมาแล้ว
พ่อหนูมาแล้วจ้า
พ่อหนูมาแล้ว
พ่อหนูมาแล้วจ้าป้าป้า
ปิดกล้องให้นะ
พ่อหนูมาแล้ว
ปิดกล้องให้นะลูก ไปก็